อยากทำให้แฟนตื่นเต้นกับเราตลอดใช่ไหมคะครูแจ๋มค่ะจากเพจครูแจ๋มสอนความรักนะคะ คลิปนี้เนี่ยครูก็มาให้วิธีการทำให้แฟนเนี่ยไม่เบื่อเราค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราคบกับแฟนนานๆ หรือว่าแต่งงานมานานๆเนี่ยหากบทรักหรือว่ากิจกรรมบนเตียงมันเหมือนเดิม หรือว่ามันเดิมๆเนี่ยมันจะทำให้คู่รักของเราเนี่ยเบื่อได้แล้วก็มีเขาเรียกว่าความเป็นไปได้ที่เขาเนี่ยอยากจะไปลองของใหม่ อยากจะไปทำอะไรใหม่ๆ ฉะนั้นหากเราเนี่ยเล่นเกี่ยวกับกิจกรรมบนเตียงให้มีความแปลกใหม่อยู่ตลอด หรือว่ามีการ up level มีการทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น เขาจะไม่อยากไปมีใครเพิ่ม หรือเขาไม่อยากที่จะไปทำอะไรให้มันแปลกใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันค่ะว่าทำยังไงได้บ้าง วิธีการแรก basic สุดเลยค่ะ นั่นก็คือการเปลี่ยนน้ำหอมค่ะ ปกติเนี่ยเรามักจะใช้น้ำหอมกลิ่นเดิมๆ หรือเป็นน้ำหอมทั่วไปนะคะ น้ำหอมที่ครูแจ๋มอยากจะให้เปลี่ยนคือเป็นน้ำหอมที่กระตุ้นเกี่ยวกับอารมณ์ทางเพศบ้าง หรือเป็นน้ำหอมที่มันกระตุ้นฟีโรโมนไอ้พวกฟีโรโมนเนี่ยนะคะควรจะต้องใช้เลยเพื่อเพิ่มอารมณ์ เพื่อสร้างบรรยากาศทำให้การร่วมรักเนี่ยมันสยิวมากยิ่งขึ้นนะคะหากใครไม่มีน้ำหอมหรือว่าไม่เคยใช้เลยนะคะน้ำหอมที่ครูแจ๋มแนะนำจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ทางเพจครูแจ๋มก็มีจัดจำหน่ายสามารถสั่งได้นะคะ ต่อมานะคะใครที่มีน้ำหอมอยู่แล้วก็หยดค่ะ วิธีการหยดให้น้ำหอมหอมมากยิ่งขึ้น คือหยดที่ซอกคอ แล้วก็จุดชีพจรข้อมือตรงนี้ค่ะ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งจุดก็คือที่กางเกงในเพื่อเวลาที่เขาเปิดมาแล้วเขาได้กลิ่นนั้นเนี่ย มันจะทำให้เขารู้สึกอยากจะก้มลงไป ช่วยเหลือเราหรือว่าก้มลงไปปฏิบัติภารกิจให้เราค่ะ ต่อมาอย่างที่สองนะคะที่ควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนก็คือ การเปลี่ยนชุดค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะผู้ชายเนี่ย คือเขาดูหนังมาเยอะเนาะ <laughs> ดูหนังมาเยอะดูการ์ตูนมาเยอะ คราวนี้ถ้าเราเนี่ยทำตัวเหมือนเป็นการ์ตูน เหมือนหนังเป็นตัวการ์ตูนเป็นเป็นหนังการ์ตูนให้กับเขาได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มรสรักให้กับเขา ยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนชุดพยาบาลบ้างคอสเพลย์บ้าง เด็กญี่ปุ่นบ้างซาดิสบ้างโซ่แส้กุญแจมือบ้าง มันก็ทำให้คนเนี่ยมันก็ทำให้แฟนเนี่ยอยากจะมีบทรักให้กับเรา หรือว่า อาจจะใส่ชุดนอนเกี่ยวกับเป็นผ้าลูกไม้บางๆ ผู้ชายชอบผ้าลูกไม้บางๆนะคะ ก็ลองเปลี่ยนดูค่ะเพื่อเพิ่มรสรักค่ะ และอย่างที่สามนะคะก็คือการเปลี่ยนแสงไฟ ทุกคนรู้ไหมว่าหากแสงไฟเนี่ยซื้อดาวไลท์เนาะหรือหลอดไฟสีฟ้า สีม่วง สีชมพูอะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณแบบ ในหนังอะ่ะเขาก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ และอย่างสุดท้ายที่อยากจะให้เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนบรรยากาศ ปกติแล้วเนี่ยพอเราแต่งงานมีลูกมีครอบครัวเนี่ยเราก็มักจะไม่ค่อยไปเที่ยวไหน หรือมักจะไม่ค่อยไปไหนกันสองต่อสองครูแจ๋มอยากให้พวกเราเนี่ยนะฝากลูกไว้กับพ่อแม่ <laughs> ฝากลูกไว้กับตายายปู่ย่าไว้ก่อน แล้วก็ไปสวีทกันสองคนค่ะ ไปเปลี่ยนที่ไปแบบ อาบน้ำในอ่างจากุชชี่กันบ้าง หรือแบบอาบน้ำแบบท่ามกลางธรรมชาติกันบ้าง เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นและเพิ่มความเสน่หาค่ะ เพราะความเสน่หามันจะทำให้คนเนี่ยหลงรักกันนะคะ ความเสน่หาสามารถทำให้คนเนี่ยอยู่ด้วยกันได้นาน ใครอยากฝึกทักษะในเรื่องของความรักและเรื่องของความเสน่หา สามารถไปลงคอร์สอ่อยนะคะ คลาสอ่อย แล้วก็คลาสวิชามหาเสน่ห์กับครูแจ๋มได้นะคะ